อาจารย์ธงชัย นิลน้ำเพชร อดีตข้าราชการครูในจังหวัดราชบุรี ป่วยเป็นมะเร็งกล่องเสียงจนอยู่ในสภาพผู้พิการไร้กล่องเสียงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ปัจจุบันทุ่มเทให้กับการฝึกออกเสียงแก่ผู้ป่วยไร้กล่องเสียงในโรงพยาบาลต่างๆ รวมทั้งยังเป็นวิทยากรจิตอาสาให้กับชมรมผู้ไร้กล่องเสียงในโรงพยาบาลราชบุรี
ก่อนผ่าตัดเนี่ย พูดได้หัวเราะร้องเพลงได้ แต่หลังจาก ฟื้นจากการผ่าตัด ไม่มีเสียง แถมยังกระทบกับอาชีพที่ทำมันเปลี่ยนครับ นิสัยอารมณ์เปลี่ยนหมด บางคนก็กลัวแตกแยก
จากความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นกับตัวเองทำให้อาจารย์ธงชัยเข้าใจความรู้สึกของผู้พิการไร้กล่องเสียง จึงมุ่งมั่นฝึกสอนควบคู่ไปกับการให้กำลังใจ จนมีผู้ป่วยไร้กล่องเสียงจำนวนมากจากทั่วประเทศที่สามารถออกเสียงได้และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ก็พอดี อาจารย์หมอที่ผ่าตัด ส่งผมไปญี่ปุ่น ไปเรียนการออกเสียงกลับจากญี่ปุ่น สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เริ่มอุทิศตัวสอนมาเรื่อยมาครับ ระดับหลักสมาชิกเยอะ
ปีสี่สาม ไม่ได้พูดมาสองปีครึ่งเต็ม ก็ไม่รู้ว่าจะมี ฝึกที่ไหน ก็มาเห็น คือเขาไม่ได้พูดเลย เราก็ต้องพูดได้ ไม่ได้แก่ผมก็ ยังพูดไม่ได้ ตอนคืนลมแล้วก็ ใครก็เสียงได้แล้ว พอสมควร
อาจารย์จะมาช่วยของเราทุกเดือนนะไม่ว่าจะเป็นชมรมเดือนละครั้งแล้ว นอกจากนั้นจะมีกิจกรรมอื่นๆที่อบรมนอกเหนือจากนี้ก็จะมีมาช่วยทุกครั้ง ถึงแม้ว่าอาจารย์จะได้รับเชิญที่อื่นนะอาจารย์ก็จะให้เราอันดับแรกเลย
ทุกๆวันอาจารย์ธงชัยยังอุทิศตัวให้กับการรณรงค์ไม่สูบบุหรี่โดยทำงานร่วมกับองค์กรต่างๆเอาตัวเองเป็นสื่อให้เห็นถึงโรคภัยของการสูบบุหรี่พร้อมทั้งเป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องพิษภัยของบุหรี่ทั้งในหน่วยงานราชการและเอกชน
โดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับเรื่องบุหรี่ทำให้เกิดแรงบันดาลใจนะครับ ป้องกันไม่ให้ไปถึงจุดนั้น หรือว่าถึงจุดนั้นแล้วก็ทำให้คนที่เป็นไม่ท้อแท้ เพราะฉะนั้นโครงการมิตรภาพบำบัดผมคิดว่าเป็นจุดกำเนิด ที่ใหญ่หลวงนะครับสำหรับชุมชน
ในวัย เจ็ดสิบ ปีของอาจารย์ธงชัยยังคงไม่เหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางไปทุกที่เพื่อยับยั้งไม่ให้เกิดผู้ป่วยมะเร็งกล่องเสียงรายต่อไป จากพิษภัยของบุหรี่ และเพื่อเพื่อนผู้พิการไร้กล่องเสียง จะสามารถเปล่งเสียงออกมาได้อีกครั้ง เป็นเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความสุขที่อาจารย์ธงชัยอยากได้ยิน
เป็นความรู้สึก ที่เราสูญเสียสิ่งเดียว ที่เรามี เมื่อสูญเสียไป เหตุการณ์มันจะเกิดกับตัวเราจะไงเรารู้พอเข้าใจพอแนะนำเขาก็เปลี่ยนชีวิต ให้ ดำเนินได้เป็นปกติ ปลื้มใจครับว่าเราได้ได้ทำให้คนกำลังจะจมน้ำโผล่ขึ้นมาได้ครับ
ผู้ป่วยไร้กล่องเสียงจิตอาสามิตรภาพบำบัดโรงพยาบาลราชบุรี ประเภทเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการมิตรภาพบำบัดดีเด่นได้แก่ นางสิริมาโคตตาแสง ค่ะขอเชิญคุณธงชัยได้กล่าวอะไรสักเล็กน้อยค่ะเชิญค่ะ
สวัส สวัสดีครับ ต้อง กราบประทานโทษท่านผู้มีเกียรติ เสียงนี้ ไม่ใช่เสียงของ คนมีกล่องเสียงแต่เป็นผู้ไร้กล่องเสียง สามสิบปี ของการมีชีวิตอยู่กับมะเร็ง ยี่สิบสี่ปี ของการมีชีวิตอยู่กับมิตรภาพบำบัด ในด้านการออกไป สอน คนที่ไร้กล่องเสียง ได้กลับมามีเสียงได้ใหม่ และถึงวันนี้ พูดไม่ถูกครับ ว่ามีความรู้สึก ดีใจ มาก เพราะตลอดระยะเวลาที่ทำ ไม่ได้ทำงานด้วยคำสั่ง แต่ทำงานด้วยใจ และก็ไม่เคยคิดว่า จะได้รางวัลอะไร แต่คิดว่า คน ที่เคยพูดได้ ร้องเพลงได้ หัวเราะได้ กลับกลายเป็นคนใบ้ ในเพียงเสี้ยวของวินาทีที่ผ่านมา ถ้า ถึงตรงนั้น คนไม่เคยได้รับรู้ คงไม่มีความรู้สึก ว่า มันเกิดความรู้สึกยังไงกับตัวเอง แต่พอมาถึงจุดนี้ ได้รับรางวัลยิ่งใหญ่ ก็ ดีดีใจครับ และตั้งใจว่า จะตามไป อีกสักยี่สิบปีครับ
สำหรับท่านนี้นะคะ มีแม่ยกมามอบช่อดอกไม้ด้วยค่ะ ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวค่ะ
ครับก็เรียกว่าพิเศษเลยทีเดียวนะครับ